ในเวลา 8 นาฬิกา
สวัสดีครับพบกับรายการครัวคุณฝอยนะครับผมและแน่นอนเราได้หาเหล่าเชฟฝีมือดีจากทั่วทุกมุมโลกครับขอเชิญเหล่าเชฟฝีมือดีเลยครับผม มาได้เลยครับผม
โทษทีมาช้ารับรถลูกค้าเข้าไปจอดเป็นเชฟกูก็มาสมัครเชฟแหละแต่เขาบอกให้กูไปรับรถดีกว่า
ตอนนี้เราก็อยู่กับเหล่าเชฟชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกครับผม วันนี้ผมมีเมนูหนึ่งที่อยากให้ทางเชฟทั้ง3คนช่วยรังสรรค์ขึ้นมานั่นก็คือเมนูแซลมอนดองครับผมแต่ก่อนอื่นที่ทำแซลมอนดองเนี่ยผมจะให้เชฟทั้ง3ท่านช่วยกันตามหาวัตถุดิบก่อนซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดมี7ชนิดครับผมได้แก่พริกกระเทียมแซลมอนงาขาวคั่วโชยุขิงแก่และก็น้ำตาลครับผมซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดจะถูกซ่อนอยู่ทั้งสตูดิโอเราครับ
เนี่ยครับที่อยู่นี่
ก่อน
เห็นวางอยู่
เลนเซอร์ไว้ก่อนไม่เห็น
เห็นวางอยู่
โดยจะให้หาตามคำใบ้ครับผมคำใบ้ที่1เชฟทั้ง3คนต้องตามหาปุ๊บจนเจอวัตถุดิบชิ้นแรกซึ่งชิ้นต่อๆไปก็จะมีคำใบ้ซ่อนอยู่ให้ตามหาเหมือนเก็บ quest ผ่านไปทีละด่านนะผมพอเก็บวัตถุดิบครบทั้ง7ชิ้นปุ๊บก็เราจะมาช่วยกันทำแซลมอนดองแล้วก็ชิมกันวิจารณ์กันวัตถุดิบชิ้นแรกครับผมที่ผมจะให้คุณตามหา
ครับ
นั่นคือพริกครับผมคำใบ้แรกที่ต้องตามหาพริกก็คืออะไรเอ่ยที่ให้ความเย็น
ตู้เย็น
น้ำแข็ง
แยกย้ายกันตามหาเลยครับผม
แอร์ ไอ้เหี้ยแต่งตัวมาเดินกันหมู่เหมือนโดดงานกันมาเลยสัตว์ ช่วยกันหาเดี๋ยวมึงมาเกะกะ
ไม่ อาจจะไม่ใช่แค่ตู้เย็นอาจจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
เจอแล้ว
อ๋ออันนี้ของแม่ครัวชัยโซโลไม่ใช่ของที่เราจะมาทำวัตถุดิบ
ก็มึงให้กูหาพริกไหมอ่ะ
ใช้นี้ได้แต่จะไม่มีคำใบ้ชิ้นต่อไป
มึงให้กูหาอะไร
หาพริก
แล้วกูเจออะไร
พริกแต่ไม่ใช่พริกที่ให้ตามหา
แต่ไม่ใช่พริกอันนี้
ใช่อันนี้พริกของทางศัตรูเรา
แต่เดี๋ยวกูไปหามากูหาอะไร
หาพริก
นี่ไงกูทำจริงปะเนี่ย แอร์ป่ะไม่มี
มันไม่มี
พัดลมให้ความเย็น มึงดูพัดลมเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หาได้ครับ
ไม่เข้าไปครับ
ไป มีเปล่า
ไม่มี เฮ้ย เจอแล้ว
พริกเหมือนในตู้เย็นเลย
แต่มันมีคำใบ้ต่อไปอยู่นะครับ
นี่คำใบ้อยู่ข้างใน
เฮ้ย เช็คดูดิว่าวัตถุดิบดีป่ะ
ท้องไม่ดีอยู่
ท้องไม่ดี
ไม่ไหว ท้องไม่
ไหวจริง ฮะ
โค้งอยู่
เออดีได้เคี้ยวคู่กันจะได้ไม่เผ็ดมากเช็คดูว่าวัตถุดิบมันดีป่ะเดี๋ยววัตถุดิบไม่ผ่านไม่ดีขึ้นมาเป็นเรื่อง อ่ะเดี๋ยวกูดูคำใบ้ต่อไป คนที่มีกลิ่นกระเทียมในปาก
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้กลิ่นอยู่ที่กินขี้
อยู่ที่กูป่ะมันแสงพริกออกมาได้ไงวะ เฮ้ย
นี่อม
เคี้ยวอะไรอ่ะ
เคี้ยวอะไรอยู่อ่ะเออ
เคี้ยวอะไร
เออเคี้ยวบ๊วย
บ๊วยไม่ใช่กระเทียมเหรอ บ๊วยมาแดกบ๊วยเหี้ยตอนเนี้ย
คนที่มีกลิ่นกระเทียมในปากครับผม
เอกถ้ามีกลิ่นกระเทียมในปากมันแสดงว่าคำใบ้อยู่ที่มันจัดการ
ฮัลโหล
กระเทียมไหม กระเทียมปะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อีกทีไหม อีกทีไหม
มั่นใจมั่นใจ
เอาเหรอ
เดี๋ยวครับ
ใช่ไหมใช่ปะใช่กระเทียมเหรอ
นักเลง
มา อ๋อ
ไปตามเสียงโทรศัพท์
แล้วกระเทียมกูอ่ะ
ไม่รู้เขาบีบมาอย่างนี้
อ๋อกระเทียมอ่ะกูต้องมีดิ
อ๋อ อยู่นี่
เก็บเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น
ตัดอยู่ใช่ไหม
ใช่
กวนตีนะชักปลั๊ก
ชักเลยชักเลยเหี้ยไม่ต้องอัดแม่งแล้วไม่ต้องบันทึก
ฮะเช็คก่อนว่าวัตถุดิบดีป่ะ มีความใบ้
ไม่กรอบกรอบเฮ้ยแต่เทียมนี้กรอบพี่กรอบจริงนะกรอบเลย
โทรเนี่ยเรียงโทรทุกเบอร์เลยแล้วพี่ก็ไปตามเสียงโทรศัพท์อะ
ไปเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ยทั้งกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกกลิ่นปาก
ทีมเดียวกันนะ
คำใบ้ต่อไปก็คือตามเสียงโทรศัพท์ครับผมแต่ผมไม่บอกนะว่าเบอร์ไหนอ่ะลองสุ่มโทรดูครับ
ติดแล้ว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้ ใช่ โจทย์อันต่อไปป่ะครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ
ครับไม่ใช่ครับ
พ่อตายแล้วครับมึงสนุกมากเลยเฮีย
คือถ้ามันไม่ใช่มึงก็เอื้อมมือมาสะกิดบอก
ก็บอกว่าเบอร์ผม
แล้วมึงจะใส่เบอร์มึงเข้าไปทำเฮียอะไร
สวัสดีค่ะ
เสียง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแนนค่ะ
ชื่อที่พี่ชอบด้วยชื่อ
เคยชอบเคยชอบฮัลโหล
เคยชอบเหรอคะ
อุ้ยชอบพี่ผม
ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ครับ
ใช่พี่ผมชอบชื่อนี้มาก
น้องแนนเป็นโจทย์อันต่อไปหรือเปล่าครับ
โจทย์อะไรคะ
โจทย์ของหัวใจพี่อะครับ
โอ้ย
สรุปนี่คือชอบน้องแนนเหรอคะ
เสียงเริ่มคุ้น เสียงเริ่มคุ้นแล้ว
ต้องถามเขาว่าเขามีคำใบ้ไหมครับ
มีคำใบ้ไหมครับ
แต่ฟังโจทย์ดีๆนะครับโจทย์คือตามเสียงโทรศัพท์
อ่ะแล้วเมื่อกูถามก็จะมีเหี้ยแล้วมีคำใบ้หรือเปล่าตกลงมีคำใบ้ไหมเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ย แค่นี้แหละ
เหงาไม่ค่อยมีใครคุยด้
เออไปโทรหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้แต่ตอนนี้กูไม่ว่าง แม่งเอ้ย
เฮ้ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เสียงมาจากชั้นสอง
ข้างบน
อยู่ในห้อง
ว่าใครเขาไปเหี้ยมีคดีฆาตกรรมในนี้ปะเนี่ย
เออ
ฮะ
เสียงมาจากไหนนู้น
ไอ้ไต ไต
เฮ้ย
ไป เข้าไปดู
แล้วใครเอามาวางไว้ตรงเนี้ยเนี่ย
วางพ่อเขาเรียกกู
ตกใจหมดเลย
ไป
โอ้โห เร็วครับ
วัตถุดิบหลักเลยปลาแซลมอน
แซลมอนของพวกคุณ
คุณผีครับอ่ะคำใบ้ชิ้นต่อไป
แล้วคุณคนนั้นนะครับ
เฮ้ยกำลังได้เหลี่ยมเลย
วัตถุดิบชิ้นต่อไปก็คือ งาขาวคั่วครับผม
คำใบ้ต่อไปคือ หรือให้กระจุยคุณจะได้เจอ
ไปเฮ้ย ไม่เลย
ค่อยๆ เฮ้ยเอามือจับลูบๆไหม
เฮ้ย
เดี๋ยว
ลองเปิดลองแงะลองอะไรดูไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ๊ย
นี่ผม
เฮ้ย
เจอ
รับไม่มี อะไรอ่ะ
เจอพี่เจอ
เอาไว้บังตาตอนนอนนะ
นี่ เจอแล้วเว้ยงาขาว
แขกเจอพี่
ปีนป่ายไม้สู่วัตถุดิบ
วัตถุดิบชิ้นต่อไปคือโชยุซึ่งอยู่ในต้นไม้ในออฟฟิศ
เนี่ยครับ นั่นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละ
อุ้ยหาเจอได้ไงอ่ะอุตส่าห์แอบแล้วเนียนเลยนะน่ะ
ไม่ไปต่อไป
ดำน้ำประกอบคำแล้วจะเจอสิ่งที่หา
เจอคำใบ้ไหมยัง
เจอพี่คำใบ้ว่า
ดำน้ำประกอบคำแล้วจะเจอสิ่งใหม่
สิ่งที่หา
ใครเป็นคนดำน้ำครับ
พี่ต้า
ตา
โอเคครับผมก็เตรียมชุด
เดี๋ยวก่อนสิมึงถามก่อนดิ
เฮ้ยมึงจะลุยเองเลยเหรอ
ฮะ
ถอดชุดเลยถอดชุดเลย ไปพี่
ไม่พร้อมไปยืนปรับสภาพน้ำก่อนเดี๋ยวป่วยแต่เติมน้ำเนื้อมาลูบก่อนจะป่วย
เล่นจะบ้างน้ำเนี่ย
ไม่ทันได้ปรับเลย
ได้แล้วเว้ยไอ้เหี้ยชอบเล่นน้ำมั้ยเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วว่าอะไรครับผม
เออ
อะไรอ่ะ
เอาไม่อยู่
อยู่ มีตัวอื่นอีก
ไป ไหนไหนไหน
น้ำ
น้ำ
ขิง
ว่า เฮ้ย
แก่
แก่น้ำขิงอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาก็ช่วยสลับคำเนี่ย
คิดก่อนดิ
น้ำขิง
ขิง
อยู่แก่
รู้แล้วว่าต้องหาขิงแก่ใช่ไหมครับ
ใช่
ขิงแก่
ขิงแก่อยู่น้ำ
ใช่ครับ ใช่ขิงแก่ อยู่น้ำครับ ครับขิงแก่อยู่น้ำ
ขิงแก่อยู่น้ำ
ครับ
เมื่อกี้มึงถืออยู่
ขิงแก่
เมื่อกี้เสียงดังตุ้ม
อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำ
กูเพิ่งขึ้นมาไอ้สัตว์
แก่อยู่
น้ำให้กูดิกูก็งงครบสี่ใบแล้วไอ้สัตว์อีก
ไม่เกี่ยว
ขิงละไม่เล่นด้วย
เกี่ยวไม่เห็นมันแดง เย็นจริงๆเว้ย
ขิงแก่อยู่นี่
อยากจะไม่เปียกก็ได้ ได้ขิงละ
ทำบ้า ทำบ้า ทำบ้า
จริงเหรอเอออยู่นู้นเหรอ
เออ
หายแล้วไอ้เหี้ยไป ไป
ตอนนี้เชฟทั้ง3ท่านก็ได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับ
มึงวางไว้ที่โต๊ะก็เรียบร้อยไปแล้วหลายสัตว์ป่านนี้ได้แดกแล้วล่ะ
เอาเดินมาให้ก็จบแล้ว
มันไม่เข้ากับคอนเซ็ปต์ของรายการผมครับได้วัตถุดิบกันครบแล้วครับเดี๋ยวตัดเข้าไปที่สตูดิโอหลักของเราเลยครับผม ก็ได้วัตถุดิบกันครบแล้วเราจะให้พวกคุณเนี่ยได้โชว์ฝีมือในการทำแซลมอนดอง พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มรังสรรค์เมนูได้เลยครับ
อยากกินแซลมอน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 
อยากอะไรนะ
คุณชายคิดครับตอนนี้คุณยัตห่างกำลังจะทำเมนูอะไรนะครับ
ตอนนี้คุณยัตห่างของเราจะทำแซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่นครับผม
เชฟครับ ทำอะไรเนี่ย
เอาหนังปลา
เขาเล่อะไรอย่างนั้นกันน่ะ
ก็ไม่รู้มัน
ดูใน YouTube ไม่เคยเห็นมี
โอ้ย
เหรอ
ป้าคีนอยากกินแซลมอน
กินบอกอยากกินแซลมอนอยากกินแซลมอน
แดกปลาทูไปก่อนไอ้สัส
แร่อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย
ยิ่งบางวะ
ได้แล้วตัวหนึ่งเท่านี้
สำหรับเนื้อ ไม่เรียงให้สวยงามหรืออะไรเลยนะครับ
เชฟมันต้องดูรุ่นใหญ่ ทำมันต้อง
เฮ้ย
เดี๋ยว
แป๊บนึง
เออ
เข้าใจอะไรผิดเปล่า
ก็มาหมักไง
ไม่ใช่หมูแดดเดียว
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
ถึงใช้มากใช้น้อยดู
เฮ้ย
น้ำ
พี่ ไม่ใช่หมูแดดเดียวพี่ไม่ใช่
เดี๋ยวเข้าปากมันก็เหมือนกันน่ะไอ้เหี้ย
แซลมอน
ถ้ากูไม่ทำแบบนี้ จะได้มิชลินไหมไอ้สัสกดแก๊ส
โอ้ยเหี้ยลงพื้นหมดแล้ว
เดี๋ยวนะครับอันนี้คือทำต้มแซ่บอ่ะ มันไม่เหมือนแซลมอนดองอ่ะพี่
มึงไม่เป็นมึงอย่าพูด ปิดไฟ
ได้แล้วเหรอครับ
ได้แล้ว โรยข้าวคั่วหน่อย
งาคั่ว
เอ้า ปาก ยังไงมันจะบอกว่าอร่อย ถามเขาจะไม่รู้เรื่อง ล้ำใช่ไหมล่ะไม่เคยกินที่ไหนไง
เฮ้ย เอา เยี่ยม เยี่ยม
เออเหี้ย
งั้นลองชิมดูครับจะได้ปรับรสชาติ
ได้ดูอ่ะพูดเองนะอ่ะลองชิมดูครับจะได้ปรับดู ลองชิมดู
เป็นไง มันยังห่างไกลกับผมว่าแซลมอนดอง
เอ้าเหี้ยอยู่แล้วกูไม่เคยทำ
โอ้ทำไม่เป็นแล้วทำไมไม่บอกเอาอยากกินแซลมอนดองแบบดีๆกันไหมครับ
อยากดิอยาก
ถ้าอยากกินก็นี่เลยครับผมแซลมอนดองจากโคเรียดองครับผม ดูดีกว่าพวกคุณทำ
เขาดีกว่าอยู่แล้วพวกมึงเพิ่งรู้เนี่ยไอ้เหี้ย ใครเขาก็กินกันไอ้เหี้ย อร่อยของเขาดีอยู่แล้ว
อยากชิมไหมอยากชิมกันไหม
พูดแล้วอยากชิม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอยากชิมโคเรียดองกันไหมแซลมอนดองของเขาเนี่ยดีมาก
อยากสิ
โอเค
โอ้โห อร่อยมาก
เก๋ ไข่ไม่อะไรออกทั้งพวง
เดี๋ยวมึงเทหอยเป๋าฮื้อด้วยเหรอ มันเย็น
ถ้าอยากกินแซลมอนดองที่รสชาติอร่อย สดชิ้นใหญ่เข้าถึงความเกาหลีแท้ๆ ไม่ต้องไปหาทำกันครับผม ผมขอแนะนำโคเรียดอง แซลมอนดองเกาหลี มาในน้ำดองสูตรพิเศษเกาหลีแท้ๆครับ ดองเข้าเนื้อรสกลมกล่อม หอมอร่อยไม่ซ้ำใคร รสชาติถูกปากถูกใจแน่นอนครับผม ใครได้ลองแล้วต้องมีมาซ้ำแน่นอน ตามไปแซบกันที่ Line @koreadong Shopee koreadong TH และ Facebook koreadong Thailand พร้อมส่งถึงบ้านครับผมสำหรับคุณผู้ชมใครสนใจอยากทานโคเรียดอง เขามีโปรสำหรับช่องต้ายัดชัยโสโลทัก Line @koreadong ไปเลยครับผม บอกเลยว่าพิเศษสุดๆสำหรับชาว FC ครับผม
เหี้ยเก่งเป้าขาดก็ไม่กูใส่
แล้วนั่งอย่างเพลินอ่ะ
หอยเป่ามือ
หอยเป่ามือ